ค่ะขอบคุณค่ะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวมอบช่วยเหลือประชาชนที่พักอาศัยภายในศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดสุรินทร์ได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้กับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็นที่พักอาศัยภายในศูนย์อพยพชั่วคราวในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรภายในศูนย์อพยพโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กได้มีเครื่องกันหนาวซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์ได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และยารักษาโรคจำนวน 2,000 ชุดเพื่อนำไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่อพยพจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งพักอาศัยอยู่ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราว2แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความห่วงใยต่อประชาชนผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่โดยเฉพาะสถานการณ์เร่งด่วนหรือวิกฤตเพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงทันท่วงทีและลดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน นอกจากนั้นศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 ได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหาร3มื้อแจกจ่ายประชาชนภายในศูนย์อพยพชั่วคราวโดยได้จัดกำลังพลจิตอาสาโดยมีจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาและรด.จิตอาสาเข้าดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณ